กูสิหาหยังไปแก้แค้นอีสาวแหล่เนาะเฮ็ดหยังก็บ่ชนะมันจักเที่ยตดใส่บังไว้มันล่อมันดมบ่ ขึ้นออกแล้วบัดนี้ กูก็ตดพอดีเลย โอ้ย บุกจัง โอ้ยออกออกออก แก้แค้นมันคักคักอีเหลือนี่เอากับกูติเหรอชีวิตนี่กูแพ้มึงตลอดตี ไอ้บ้านี่ เนี่ย เนี่ยอีแหล่อีแม่ป้านามา
โอ้ยเป็นยังอีกแต่ละมือแต่ละเม็ดพ่อใหญ่ดิมนหัวมนห้าวข่อยไหมบ่แม่นเหยียบมันข่อยเมื่อเราบ่เด้อ
ว่าเหยียบแล้วกูย่องขวบมาอยู่ตำต้นหมกม่วงห้างนี่ซื้อ เนี่ย
มาตากหญ้าเจ้าข่อยนี่เป็นหยัง
มึงว่ามีหยังเอากูถือมานี่
เอาถ้าเจ้าถือมายังบ่หูจะมาถามข่อยให้หยังพ่อใหญ่นี่จะเป็นบ้าติ
เอา กูถามก็ตอบกูได้ไปยังตากแม่แม่งแต่หยาแต่เจ้าดิ
เอาก็สิตามไปตามสาตามก็จะได้ย้อมสีอันนี้พ่อใหญ่อันนี้
มึงว่ามันยังอยู่นี่เหนียว
ข่อยจะไปจักที่เจ้าถือมาจากก็ยังบ่หูเนาะ
เอามึงไม่อยากเบิ้งจักเม็ดไล่ตีเด่น
ไม่หยังฉันน่ะ มาข่อยเบิ่งดู
เอ้ยมึงก็เปิดออกดมออกหยังเนี่ยยังเนี่ยนี่
บ้างขลามตี
เออบางขอลำเนี่ยกูบ่บอกดอกกูที่บอกมึงว่ามันแต่ว่า มันหยังอยู่นี่หัน
เจ้ามาจะโดนปลาไดนี่นะ
นี่นี่ เอากูถือมากูเฮ็ดเตรียมไว้ กูเอามาฝากมึง
หุ้ยก็บอกไปทั่วเนาะมันคือคืออันนั้นแท้
คือหยัง
คือเนี่ยเขาเฮ็ดกัน
เฮ้ยหาบ่ไปทัวไปทีมเนาะเฮ็ดกันอิหยังมันมีอิหยังอยู่นี่นี่มึงก็ต้องเปิดเบิ่งดมเบิ่ง
โอ้ยแต่เจ้ามาเจ้าก็จะบอกเปิดเพราะอย่างนี้
เอ้า
เจ้าถือมาโดนไปดิมันเหยหนีจากแล้วบ่
เฮ้ยเฮ้ยเมียมึงแนวได้
ข่อยไม่ไปออกกินไปแล้วล่ะจะเอาหยังหัดเฮ้ยภาษาพ่อสำนีออกมา
กูผิด
มาข่อยมันก็ถือจะกินใบไผ่เท่านั้นล่ะ
เว้ย มันเหมือนอยู่ที่ใดยะนี่
มันก็สิเหยตัวหันน่ะกระบอกใบไผ่น่ะมันบ่เก็บกันกินจักเม็ดได้หันน่ะ
แม่นแม่นมึงไม่โดนเมีย
เอาเจ้าจะไม่คอยดมยักษ์บ้างของเจ้าจักกระดมของเจ้าทำไม
ห้ามันเหยบ่
เจ้ากระดมว่าทำไมครับว่าเป็นของดี
โอ้
จะเป็นหยังพ่อใหญ่เล่น จะเป็นหยัง จะเป็นหยัง จะเป็นหยังพ่อใหญ่อันนี้ จะเป็นหยัง จะดมอะไรตี เหรอ
เหม็น
เป็นหยังขึ้นมาสั้นมันมีอย่างนั้นนี่เหรอ ว้าย มันเป็นหยัง
มา
เหรอ
อุ้ยวางตดได้ไหม
ผู้ใดตด
กูเอามาให้มึงดมมึงเฮ้ยกูดมมึงยัง
ว่าเขามาดมแล้วเนาะ ตดไผ่กระดมของตดผู้นั้นตัวป้าผู้ใหญ่นี่แผนซ่อนแผน แล้วสิว่ามาแก้แค้นข่อยตี ป้า จะลูกจักข่อยหน่อยเกินไปแล้วพะยายเล่น ป้าจะเอาตดแม่ข่อยดมฮอดตดมัตบานใส่บังมาอย่างดี จะลูกจักข่อยหน่อยเกินไปแล้ว